สสได้ร่วมกับ เวิร์คพอยท์ รณรงค์เรื่องของการงดเหล้าเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มีการนำเสนอตอนการสื่อสารในครอบครัว คือแรงผลักดันสำคัญนะครับ เพื่อที่จะเลิกเหล้าให้ได้ติดตามจากรายงานครับ
คุณพ่อค่ะหนูอยากให้คุณพ่อไล่ผมเล่าค่ะ
จุดเริ่มต้นของการลดละเลิกเหล้าคือกำลังใจของครอบครัว และการตั้งเป้าหมายสำคัญว่าเราจะทำเพื่อคนที่เรารักและคนที่รักเรา การสื่อสารในครอบครัวจึงเป็นแรงผลักสำคัญที่จะทำให้คนเลิกเหล้าได้
คนในครอบครัวเนี่ยสามารถสื่อสารในเชิงให้กำลังใจนะคะ การสื่อสารในตรงนี้ก็จะเป็นการสื่อสารเชิงบวกนะคะ ดีกว่าที่จะบั่นทอนจิตใจ ตัวอย่างของคำใช่ไหมคะที่ควรที่จะต้องใช้เวลาที่เขาอยากลดหรือว่าเลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะ มีการถามไถ่ แสดงความเป็นห่วงนะคะ อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่าเวลาตอนที่ช่วงลดหรือว่าเลิกเนี่ย อาจจะมีอาการทางร่างกายเช่นอ่อนเพลียบ้างนะคะ หรือว่า มีความรู้สึกกระสับกระส่ายเล็กน้อยนะคะ ในตรงนี้เราก็อาจจะมีการถามไถ่ในเรื่องของอาการต่างๆ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่อยากให้ช่วยบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ การที่ได้รับการถามตรงนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออเราอยากพร้อมที่จะช่วยเหลือ
เหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลให้ร่างกายทรุดโทรมทั้งระบบประสาท ระบบทางเดินอาหาร ระบบเลือด และตับ หากได้หยุดพักเป็นเวลา สาม เดือน ร่างกายจะได้ฟื้นฟูส่วนที่เสียหาย ผู้ที่อยากเลิกเหล้าต้องจัดตารางชีวิตใหม่ เอาเวลามาทำกิจกรรมกับลูกและคนในครอบครัว โดยเริ่มจากการทำอาหารร่วมกัน โดยการเลือกเมนูที่มีวิตามิน บี เช่น งาพืชตระกูลถั่ว เนื้อหมู จะช่วยฟื้นฟูระบบประสาทได้เร็วขึ้น ควรหาเมนูฟื้นฟูตับ เพราะแอลกอฮอล์เข้าไปสะสม ด้วยการทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น ฟักทอง มะเขือเทศ ต่อมาเลือกเมนูที่ช่วยลดความดัน เพราะผู้ที่ดื่มเหล้า มักจะมีโรคความดันสูง ซึ่งเกิดจากการสะสมไขมันในหลอดเลือด ด้วยการทานกล้วย กระเทียม ข้าวกล้อง ถั่ว เมล็ดทานตะวัน ที่จะสามารถละลายไขมันในเส้นเลือดได้ นอกจากอาหารบำรุงร่างกายแล้ว ต้องเพิ่มอาหารบำรุงทางใจ ด้วยการทำกิจกรรมกับครอบครัว เพิ่มเสียงหัวเราะ และสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากขึ้น
Blue Accio Confundo Namo Namo love you love you.
หรือจะปลูกผักสวนครัว สามารถนำผักมาทำอาหารได้อีกด้วย
คุณพ่อคือฮีโร่ของหนูค่ะ
อืมค่ะ
ช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
สำหรับใครที่สนใจเลิกเหล้า สามารถโทรปรึกษาศูนย์ปรึกษาปัญหาสุรา ที่หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสาม สายด่วนเลิกเหล้า เปิดให้บริการประชาชน และช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาการดื่มสุรา